โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับเราก็จะมาเปิด Epic ที่มาใหม่เช่นกันครับ Squad PillarsSeason'sBest ฮะ นำทัพมาด้วย Virgil van Dijk แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นจูสเบลลิงแฮมแล้วก็เป็นทางแฟรงกี้เดยองนะตัวที่อยากได้ที่สุดก็จะเป็นทางจูดเบลลิงแฮมก็ดีนะเราแฟนมาดริดไง มาอยู่กับ ไอ ดี ไก่ Samuel Eto'o นะสุ่มหนึ่งร้อยทองไปเลยไปเปิดฟรีไม่ได้ก็เอาทอง ว่าเปิดฟรีว่ามันจะได้หรือเปล่ามาลุ้นกันมา ว่ามันจะได้หรือเปล่าเฮ้ย โอ้ยสีบ้านี่อีกแล้ว สีหลอกจริง สีฟ้ากับสีม่วงใหม่แบบนี้ไม่ได้ครับต้องเป็นผู้นะถ้าเป็น Big Time and Show Time ไม่ได้ครับ เราก็มาดูของ ไอ ดี ปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะ ไอ ดี ไก่ Samuel Eto'o ว่ามันได้ประมาณไหนแล้วมาลุ้นกันมาดูกันครับนี่ครับ โอ้โหเมสซี่ได้มาฟรีนะเราก็จะไปเก็บอีเวนท์ที่มาใหม่กันเลยไป สุดยอดบอกเลยมา เป็นทางเรอัลมาดริดเจอเรอัลมาดริดโอ้เอาจริงๆมา โอ้ชูอาเมนี่ชูอาเมนี่มาให้โรเบิร์ตจัดคลิปว่าเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงเข้าไปก่อนครับเรอัลมาดริดฝั่งตรงข้ามโอ้โหอะไรวะ เป็นฝั่งตรงข้ามเรอัลมาดริดนำก่อนนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นทางเราเหมือนกันซัดดอกนี้อ้าวอะไรวะ เอาใครเอาใครไปสกัดเอโต้โดนจุดโทษไปครับสมูเอลโต้ลุกขึ้นมามาสังหารจุดโทษยิงกลางไปนะครับกดตัวไปทางขวาแต่ว่าเอโต้ไปยิงตรงกลางไปแล้วครับโอ้โหนี่ Samuel Eto'o ยิงเข้าไปแบบสบายเลยบอกว่าก็เป็นทางเรอัลมาดริดขึ้นมาฝั่งเรานะครับวินิซิอุสจูเนียร์ลากมาลากมาปั้นลูกนี้เรียบร้อยสองศูนย์ครับเป็นทางวินิซิอุสจูเนียร์ครับแต่เป็นทางเรอัลมาดริด จะพลาดหรือเปล่าเลยไม่ตรงข้ามอาจารย์ทดได้สองนาทีเรอัลมาดริดเราขึ้นมาอีกครั้งซิ่งหนึ่งสอง มาให้กริยานเอ็มปาเป้งัดมาให้เอโต้โดนชุบออกไปครับทีบุกุตัวติดลูริเกอร์เคทิ้งไปก่อนอาจารย์ปอนวิทจบเกมว่าเรามาส่งข้างหลังกันต่อ เป็นทางบาริออสเข้ามาวิงก้าวิงก้าจ่ายติดครับตัดคลิปมาเลยครับเป็นทางซามูเอลเอโต้เรอัลมาดริดฝั่งตรงข้ามพลาดเอโต้ซัดไปดอกนี้เป็น สามหนึ่งนะเรอัลมาดริดเรานำแล้วครับจังหวะนี้มาลุ้นอีกครั้งเอโต้สปีดมา ซัดดอกนี้เป็น สี่ศูนย์ เลยครับเอาจริงๆเอโต้ก็ตึงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นทางเรอัลมาดริดตรงข้ามจะสวนมาไม่ได้ครับ แล้วก็มาเลยยาวๆมา ว่าจะเราจะได้อีกประตูนึงหรือเปล่าอาจารย์ทดให้คิดสี่นาทีนะ จะได้หรือเปล่าอีกประตูนึงได้ลุ้นหรือเปล่า มาลุ้นก็ยังไม่เป่านะอาจารย์ แล้วก็เอาอาจารย์เป่านกหวีดจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็ชนะไปด้วยสกอร์ สี่หนึ่งนะโอ้โหสุดจริงๆมาใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ